คุณกำลังอยู่กับไทบ้าน บันเทิงโชว์ บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะวันนี้พาเพื่อนมาเลาะในชุมชนบ้านเราช่วง ฝนกำลังสิตกพี่น้อง ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยประมาณเกือบ6 โมงเย็นแล้วเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเลาะทุ่งนาต่อนะคะ อันนี้อยู่กลางหมู่บ้านเลย กองทุนจ้าประจำหมู่บ้าน อันนี้ก็ร้าน คนบ้าชานักเลงนะคะ อย่าลืมนะคะ กลางหมู่บ้านเลยไปเดี๋ยวเราไปทุ่งนากันจ้า พามาเลี้ยวทางฝั่งทิศตะวันตกของหมู่บ้านแล้วจ้า อันนี้ก็จะเป็นร้านโสมเก่งลูกสาว เปิดร้านขายโอ้เปิดร้านชุดเช่านะคะ ไป ว้าวผู้บ่าวน้อยบ้านใดนะว้ายเป็นทีมเลย ตอนเย็นมาแถวบ้านเราเขาก็จะเดินไปเล่นบ้านนั้นบ้านนี้เนาะไปหากับข้าวแลงกันพี่น้อง ในหมู่บ้านก็จะมีขายกับข้าว ถุงละ10 บาท 20 บาท 30 บาทกัน กลางหมู่บ้านผู้ใดมันก็ได้แต่เงินนะบ้านเฮานะ ผักเพอก็ปลูกเองได้หมูก็เลี้ยงเองไก่ก็เลี้ยงเองด้วยอีพ่อใหญ่เกี่ยวใบข้าวแต่ก่อนเนี้ยงัวกินข้าวต้องขึ้นบ้านผู้ใหญ่นะคะ เดี๋ยวนี้เหรอเชิญจ้า ข้าวนาหวานเนาะ เชิญตัดเลย เติมน้ำมันเครื่องตัดหญ้าเองแล้วก็ ลงไปเกี่ยวเนี่ย แล้วก็ตัดใบข้าวไปให้งัวได้เลยจ้า แต่ก่อนน่ะตลกตลกเนาะงัวกินข้าวกินหยังกันก็ให้กันน่ะนะคะ พากันขึ้นเฮือนผู้ใหญ่ใหม่กัน เดี๋ยวนี้เหรอ ไม่มีนะจ๊ะ บอกเลย เพราะว่าข้าวสายพันธุ์ใหม่ไทยแลนด์นะ พอมันโตขึ้นมา พอเราตัดใบข้าวปุ๊บ หญ้ากะสิตายพี่น้องน้ำมันก็จะท่วม หญ้ากะสิตายบัดนี้ พอแดดออกเนาะ ข้าวก็สิใหญ่เอาใหญ่เอาใหญ่เอาน่ะพี่น้องเอ้ย เนี่ยข้าวสายพันธุ์ใหม่ไทยแลนด์ข้าวไวแสง สามารถตรวจจับผ่านไทยคมของไทยแลนด์ได้เนาะเรามาประมวลว่าในพื้นที่ของประเทศไทยอ่ะ ทำนากัน จะได้ผลผลิตเท่าไหร่ หรือกี่โลกี่ไร่ในพื้นที่ของไทยแลนด์จ้ารถจะตาย อันนี้เราก็จะผ่านสวนบักสีดาจ้าเมื่อกี้ สวนบักสีดาในหมู่บ้านสีดาไร้เมล็ด อันนี้ก็น่าไอมา ไอมาเพจงานอยู่ภูเก็ตเนี่ยเป็นมาหอบเป่าสาก ทักเธอกับว่าตอบ ไปเห็นอยู่กับฟ้าหลังแล้วก็ไม่ลืมบ้านแน่ๆเลยอ่ะ ดูนานางสิ นิมูลมรดกพ่อแม่ทิ้งไว้ให้นะคะ ไม่มาถามหรอ ว้าว น้ำเต็มสระแล้ว เดี๋ยวเราจะมาถ่ายตรงนี้นะต่อไป น้ำมันสิท่วมทงพี่น้อง พอท่วมทุ่งเราก็จะได้ภาพสวยๆ มีปลากระโดดข้ามถนนไปมา ใส่มงใส่มองอะไรเงี้ย เนี่ยเห็นข้าวเห็นหญ้าเยอะอย่างนี้ไม่ใช่ปัญหานะคะ ชาวนาไทยแลนด์รุ่นใหม่ อย่างเงี้ยเขาจะใช้เครื่องตัดใบข้าวเนาะเครื่องตัดหญ้านะจ๊ะลงแล้วก็ตัดจวดทีเดียว แล้วก็ใบหญ้าไปให้วัว จากนั้นหว่านปุ๋ย ข้าวก็จะขึ้นอย่างสวยเลยจ้า เขาไม่ห่วงไม่อะไรกันแล้วพี่น้อง เติมน้ำมันลงในเครื่องตัดหญ้าแล้วก็ไปตัดหญ้าหน้าของญาติพี่น้องสินะไอ้ตัดหญ้าตัดใบเขาก็สิได้ใบเขาไปให้งัว เนี่ย อ้ายนี่โกบักโกลิงที่นี่ ว้ายพี่น้องรู้เปล่าคะโกบักโกลิงอ่ะคืออะไรต้นตะโกนะคะกกโกลิง แถวบ้านดูนี่เขาขายกันได้ราคานะคะในหน้าไปเลย 3,000 บาทพอหน้าแล้งก็มาขุดมาเลยค่ะ 5,000 เงี้ย เอาไปขายต่อได้เป็นหมื่นต้นตะโก แล้วก็ต้นบักสงไส้อ่ะแต่ไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไรเนาะบ้านค่อยอีสานนะเรียกสงไส้ แล้วก็ต้นจบก โบราณอะไรเงี้ยแล้วก็ ต้นบักม่วงมั่งอ่ะแต่ไม่รู้ว่าคนไทยเรียกอะไรเนาะก็คือบักหว่าล่ะพี่น้อง นี่อันนี้นาดำจ้าวันนั้นมายังเหลืองๆอยู่เลย วันนี้ดูสิ เขียวแล้ว วันนี้เขียวแล้วเขียวแล้ว ว้าว อันนี้นาหวานไอ้นาดำจ้า แต่กอเริ่มเลย นี่ นาดำ เนี่ยคิดถึงแต่กอนะมาใส่เบ็ดนี่ในหน้าแบบนี้ในป้าคอใหญ่จ้า มองได้ที่เป็นหน้าโคกๆเวลาใส่เบ็ดก็จะได้ปลาคอใหญ่นะ เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นนาวา แถวนี้เขาก็จะมีไร่เยอะนะ เป็นหน้าโน่นหน้าไฮสินะพี่น้อง หมู่บ้านนี่ที่ปลูก พงปลูกผักขายเงี้ยกาดผักคะน้าพริก มะพร้าว ปลูกยางพาราเนี่ยจะอยู่ใกล้ลำห้วย ปลูกดอกใบอะไรขิกบักขิกผักขิกผักสไลด์สิเนาะ กล้วยเนี่ย ปลูกส้มโอปลูกบักเกี้ยง ปลูกผักขาย เป็นบอกเขาถมที่แล้วเขาก็ปลูก ถ้าเป็นหมู่บ้านพิสุทาก็ ทำแต่นา บางเจ้าก็ ทำเป็นสวนมะม่วงแล้วก็ทำเป็นทุ่งนาคาเฟ่พี่น้องนี่ไง มะละกอบ้านเขาเต็มเลยแล้วก็ใช้ระบบน้ำแบบ สปริงเกิลค่ะขุดน้ำใน นาตัวเองแล้วก็ทำสปริงเกิลเนี่ยปลูกมะละกอ เต็มไปหมดเลยแล้วก็หญ้าเนเปียในสวนนี่ผักขาผักชะอมบักนาว บักลำไยก็มีว้าวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเห็นไหม แล้วก็จะเลี้ยวรถแล้วก็กลับไปทางเดิมนะคะ เมื่อกี้นี้จะเป็น มาจากออกจากหมู่บ้านของไทยบ้านบันเทิงโชว์มุ่งตรงมาที่บ้านพงศิมเป็นหมู่บ้านใกล้เลือกบ้านเดินเคียงกันนะคะ อีนาง บัดนี้ฮะกับซิลบราคาก็จะถ่ายฝั่งนี้นะคะ เนี่ยเขาออกมาอยู่ทุ่งนากันทำบ้านติดแอร์ ทำห้องน้ำโทรทัศน์ตู้เย็นออกมาอยู่ทุ่งนาขุดสระเลี้ยงปลา เนี่ยเอาวัว มาอยู่นากันเงียบสงบจ้าส่วนในบ้านก็ให้เด็กๆวัยรุ่นอยู่ไป อยู่ทุ่งนาก็จะเป็นพวกคนเฒ่าคนแก่หรือบางทีก็ ผู้บ่าวแนวพี่น้องผู้บ่าวแนวมาอยู่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา อยู่ทงไฮทงหน้าก็มีกินหมูกาทะอะไรอย่างเงี้ยทุกมือเพราะเดี๋ยวนี้แถวบ้านเราจะกินอะไรก็ Delivery เนาะสั่ง มาส่งหอดเถียงหน้าเลยพี่น้อง แถวบ้านไทยบ้านเนี่ยก็จะเป็นบริษัท เจ็ต Delivery ค่ะโฆษณาให้เลยค่ะเจ็ต Delivery คอยดูนะหน้าเกี่ยวข้าวปีนี้เนาะ เจ็ต Delivery ทำงานหนักแน่ๆเลยกับคงกับข้าวเหล้าเบียร์ อ๋อ โอ้ยน้ำในทุ่งนาก็เยอะนะคะเห็นไหมคะจุพุจุพุอยู่ เยอะหนอ วันนี้ไทยบ้านก็ได้ลูกชิ้นนะจะไปกินข้าววันนี้แล้วก็มีปิ้งไก่ไก่ย่างไม้มะดันห้วยทับทอน แล้วก็มีน้ำพริกหนุ่มกับข้าวเย็นได้แล้วจ้า แต่เดี๋ยวนี้นะดึกๆก็ลุกขึ้นมากินไปน้องเอ๋ยเพราะเวลาตัดคลิปดึกๆอ่ะหิวข้าว เหมือนเมื่อคืนลุกขึ้นมาผัดข้าวค่ะใส่ไข่ทั้ง3หน่วยค่ะ กินโมเบิร์ต อันนี้เขาตัดหญ้าตามคันนาหรือว่าริมทางนะในเดี๋ยวนี้เขาก็จะนิยมทำคันนาใหญ่ๆคันนาตอนนี้ก็จะหว่านปุ๋ยเลยค่ะให้หญ้าขึ้นแล้วก็จะมาตัดหญ้าไปให้งัวกิน รำคาญเสียง ไทยบ้านไหมคะ ต้องพูดดังนิดนึงเนาะเพราะว่า ตะเบงเสียงด้วยนะเจ็บคอเสียงรถมอเตอร์ไซค์มันดัง สวนกระแสจ้า ว้าว นึกว่าโดโดไม่ใช่โดโดนะเนี่ยหมาตัวนี้ หมาน้องหมาหนุ่ยเดี๋ยวนี้ หูพ่วงคืออย่างเขามาอยู่ทงหน้านะ หมาแมวของแถวหมู่บ้านไทยบ้านนี้ มีสำมะโนครัวทุกตัวนะจ๊ะ เหลือบางตัวก็ฝังชิปนะ ฉีดวัคซีนมีชื่อตั้งให้ทุกตัวเลย จะเลี้ยงสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะคะ ตามสำมะโนครัวหมาแมวนะคะสัตวแพทย์ประจำหมู่บ้านเนี่ย ฉีดวัคซีนให้ด้วย เหลือแต่กระเทยนี่แหละยังไม่มีสมรสเท่าเทียม ยะแต่เราก็เข้าใจนะ ของแบบนี้มันบางครั้งมันก็มีจุดอ่อนจุดแข็งอยู่เนาะแต่เราก็ไม่ว่ากันผู้หลักผู้ใหญ่ก็ช่วยกันพิจารณาอยู่จ้า Thailand on the K number one รักกันรักกันจ้า ป๊าดต้นตาลนี่เขาบอกมาเอา ต้นตาลลูกอ่อนไปกินเนาะคอยดูนะมันจะสุกแล้วมันก็จะตกใส่หัวกระเทยเนี้ย ต้นตาล ดูหน้าคุณนายแต่ดูสิป๊าดคุณนายอุ้มแมว มีลูกเป็นแมวเท่านั้น ขาวๆล้มเลยอ่ะ แล้วเราก็จะเลี้ยว ซ้ายมือชเวบเราไม่ได้ไปสั่งอะไรใครพิเศษเนาะเราก็เลี้ยวซ้ายเราก็จะไป ทางไปทุ่งนานวลร้านอาหารทุ่งนานวลช่วงนี้ไม่ได้ไปกินอาหารทุ่งนานวลนะเพราะว่า พ่อครัวคงจะทำนาเนาะ ว้าวน่าอยู่มากเลย อาร์ตหน้าพญายโอนปลูกต้นซัก อลังการกล้วยสิแซนโดนตานะพอดีเลยเนี่ย แซนโดนตา กล้วยเป็นเครือๆเลยค่ะอีพ่อใหญ่ ป๊าด ทำไมมันสวยอย่างนี้ สวรรค์บ้านนา อากาศเย็นสบาย ดูสิ ปีนี้ก็ไม่ค่อยได้กินยาฆ่าหญ้าเท่าไหร่นะคะ เมื่อปุ๋ยเม็ดแพงเนาะแถวบ้านก็จะฉีดด้วยปุ๋ยน้ำแอมเวย์ค่ะปุ๋ยน้ำแอมเวย์ผสมน้ำนะคะแล้วก็ลงทุ่งนาเลยเห็นผลทันตาลมพัดไปโดนนาใกล้เคียงก็สวยค่ะ1 แกลลอนผสมน้ำตั้งเยอะอันนี้ไม่ได้โฆษณานะคะเพราะแถวบ้านเขาเล่นปุ๋ยแอมเวย์กันจริงๆจ้า ปุ๋ยน้ำแอมเวย์ ป๊าดตรงไหนตรงหน้าเพิ่นน้องเอ้ย ตอนนั้นทางไปนาตรงนี้ยังเป็นทางเกวียนอยู่เลย ตอนนี้มันเป็นคอนกรีต ใหญ่โตมโหฬาร8 เมตร8 เมตร โอ้ยแม่กุด แค่หน้าใหญ่ๆกูสาไปอยู่หน้ากันเด้อนี่ ติดโซลาร์เซลล์ไปเลยค่ะไม่ต้องรอไฟฟ้า ต้องรอเสาไฟฟ้าจากทางหลวงหรอก อันนี้ก็ตรงไปนี่ก็จะเป็นบ้านหนองสมอนหมู่บ้านที่ปลูก ต้นไผ่ต้นบักเกียงค่ะสมเขียวหวาน พืชผักอลังการนะคะด้านหน้าเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวอีกหมู่บ้านหนึ่งอันนี้ไทยบ้านก็จะขอเลี้ยวตรงนี้นะคะเพราะว่าข้างหน้ามันเป็นป่ายูคากลัวค่ะ กลัวเขาจะไม่ข่มขืนไทยบ้านค่ะกลับก่อนเดี๋ยวเสียค่าน้ำมันรถเฉยๆ <laughs> ตอนนี้ก็มันเป็นเวลาเย็นแล้วเนาะบ้านค่อยจะถือนะขี่รถรอบแบบเนี้ย สมัยนี้ไม่มีแล้วแหละ เกิดใหม่กันหมดแล้ว อยู่ทำไม นอน เกิดใหม่แล้วเป็นเด็กรุ่นใหม่เล่นโทรศัพท์ รอเตรียมตัวนั่งรถไฟความเร็วสูง มาอยู่อะตอไอ้แปะ แถวๆนี้ทำไมในต้นไม้ต้นโบก เกิดใหม่ให้หมด นี่ก็บ้านยายตองยายตองเนาะปลูกก็ได้มันปลูกนู่นปลูกนั่นเป็นตะมวนเนาะอยู่ทงไฮทงหน้า เลิศค่ะเลิศ อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็น ทุ่งนานวล ไร่นาสวนผสมตัวอย่างค่ะประจำหมู่บ้านเนี่ย แต่ก่อนเป็นนาที่ทำไม่ได้ผลเดี๋ยวนี้ก็ขุดคันนาคันแทใหญ่ มีหนามเบิร์ดปี้ต้นมะพร้าวน้ำหอมแล้วออกลูกชมพูกีปีเต็มไปเบิร์ด เห็นบ่ค่ะ ต้นยางนา ป๊าด เป็นแสนเป็นล้านได้พี่น้องเอ้ยสะอ้อนหลาย สะออนหลาย สะออนค่ะเพราะเราไม่มีเหมือนเขาเราก็สะออนค่ะ เพราะเราเป็นช่างทำผมเนาะเราก็อยู่แต่ร้านทำผมนะคะกับ ร้านกาแฟคาเฟ่ในอนาคตนะคะจะทำร้านคาเฟ่ปลูกดอกไม้สวยๆวันหนึ่งขายได้แก้วสองแก้วเป็นไรพอได้คุย มะม่วง ต้นลำดวน นี่หน้าพ่อใหญ่อ่อนเบิก โอ้ยหอดงัวพานงัวอย่างนี้ก็หน้าพ่อใหญ่ตุยแม่เจ้า ทั้งงัวน่ะโพนเพืองอลังการอลังการว้ายบักกล้วย แล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายมืออีกจ้าอันนี้ก็จะเป็นม้ารุมปลารุมเยอะแยะตะแปะขายขวดมีใครเอาไปกินล่ะ มันเยอะอันนี้บักเขียบออกลูกเต็มไปหมดแล้วค่ะ บักเขียบดก บักย่อมกระดก โอ้โหต้นคูณทำไมออกดอกฤดูนี้ค่ะ เนี่ยต้นมะยมมะพร้าวน้ำหอม ผักขี้เหล็กก็เต็ม ของกินรั้วกินได้เยอะแยะเลยอันนี้ก็มีต้น เจ้าของกินได้อ่ะ นะ นี่ก็มุ่งหน้าไปข้างหน้าก็จะเป็นวัดนานวล เห็นบอก เราก็จะเลี้ยวซ้ายต่อตรงนี้ก็จะเป็นคลองถมบ้านนานวลแล้วก็จะเป็นปั๊มน้ำมันทุ่งนานวล แล้วเราก็มองซ้ายมองขวาไม่มีรถเราก็ไปเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นตลาดแรงบ้านนานวลนะขายกับข้าวหมดทุกวันเนี่ยมีทุกอย่างจ้ะอันนี้ก็น้ำมันก็มีร้านอาหารตามสั่ง นี่ก็จะเป็นถนนทางหลวงชนบทของหมู่บ้าน มีไฟส่องสว่าง ขี่รถยกล้อได้เลยค่ะทางดีมาก นี่ก็เป็นปั๊มน้ำมันอีกแล้วหนึ่งปั๊ม แล้วก็มี ร้านเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องซ่อมรถนี่แล้วก็มีร้านสะดวกซื้อ แล้วก็มีร้านอาหารนั่งชิล ด้านนี้ก็จะเป็นโรงเรียนบ้านนานวลจ้า เนี่ยผู้บ่าวก็จะมาเตะตะกร้อกันตรงนี้ทุกวัน ไม่มีกระเทยที่ไหนมาจิกเลยนะคะเนี่ยโรงเรียน ประถมบ้านนานวล และเราก็จะตรงไป ร้านก็อยู่ตรงนี้ค่ะแต่ยังไม่เลี้ยวนะคะเพราะว่ามีรถด้านหน้าเนาะ เราก็จะมาชะลอ แล้วเราก็จะเลี้ยวเลี้ยวเราส่องกระจกอยู่นะไม่ต้องกลัวว่าไทบ้านไม่เสียนะคะ เซียนอยู่เห็นไหม เราก็เลี้ยวมา แล้วก็เลี้ยวซ้าย เข้าร้านเสริมสวยพีสุดทา บิดขึ้นไปเลยค่ะไม่ต้องกลัว บิดไปเลยบิดไปเลยบิดไปเลย ถึงแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องไทบ้านบันเทิงโชว์บางวันเลาะบางวันไม่เลาะอย่าลืมกดแชร์แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทบ้านบันเทิงโชว์คำพูดคำจาไหนที่ไม่สุภาพก็ ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า